สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่กันที่หน้าเกมมหาเศรษฐีนะครับผม ค่าย FC นะครับ มีทุนอยู่ที่ ตีๆไป100,000นั่นแหละเพื่อนๆนะ ไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนเลยนะครับ โอเค จะเป็นตัวผู้ชายนะ แพงสุดลองก็ลองเป็นหน้าหมานะครับ ตารางประมาณนี้มีรถไฟนะครับ เทรนว่ายนะครับ โอเค โอเคนะครับผม ลุยฮะช้าจัดเลยเอาซื้อ 1,800 ไปก่อนนะ scatter 5 ตัวลุ้นดูดิขอคูณ6บ้าง17 หมุนคูณ12ครับลุยฮะช้าว่ะช้าเกินนะแล้วก็ไม่มีลายด้วยนะรถไฟมหาสนุกมาแล้วเจต่อฮะจบเราลุ้นรถไฟมหาปลัยนะจะมาหรือเปล่ารถไฟมหาปลัยโมไปดิเอาดิมีวายอะโอ้แตก10เจริญเจริญนะลูกเอ้ยมีกำไรฮะซื้อ1,800นะมีกำไรฮะไปเอาจริงกับมันดีกว่า200ไป50หมุนไปครับแบบด่วนจีนะเอ้าเข้าแล้วนะมาดูดิไม่ได้เล่นครับจบเลยโอ้ยฟรีเกมก็ไม่มีความหมายเลยมดกัน หมดกันเลย เอาดิ คอมโบมันงามโพดซะเหลือเกิน โอ้โหมันไหลดีฮะ ไหลดีฮะ ไหลเป็นน้ำเลยอะ คิวหนึ่ง ไม่ยอมไม่ยอม คอมโบดีแต่ไม่จ่ายนะ เริ่มเงียบก็เงียบไปเลยนะ400เลยแล้วกัน ไป คอมโบดีๆก็พอละ รถไฟมาลายกัน เค โอ้โห เกเต็มยัง ยังไงฮะ โอ้โห จบเลย หมา ตัวแพงยังไม่จ่ายนะครับ เงียบเลยนะ รถไฟมหาสนุกมา 20,000 โอ้โห มาแล้ว รถไฟช่วยชีวิตนะครับ พอนะครับผม โอ้โห รถไฟช่วยชีวิตว่ะ ขึ้นมาได้นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ